โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีข่าวสารของเกม AFK Journey สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับเกม AFK Journey นะครับ เอาจริงอันนี้ผมขอ บ่นนิดนึงนะ คือต้องบอกว่าเกมเนี่ยเวลาที่มันมีปัญหาหรือว่ามีอัปเดตอะไรนะครับ ทางเกมเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาส่งข้อความมาแค่ทางจดหมายนะ อย่างเช่นล่าสุดนะครับ ไอหอคอยดูล่าใหม่เนี่ยมันมีการ drop เครื่องรางเวทมนต์ที่ผิดปกติอยู่นะครับ ซึ่งถ้าใครที่ทันเหตุการณ์นะครับ ไปเห็นรูปในกลุ่มเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันมีเครื่องรางเวทมนต์ของตัวละครที่ไม่ควร drop อยู่นะ จะเป็นกิกี้ทหารประจำเมืองนะครับ ซึ่งตอนนี้ทีมงานเขาก็แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาพวก เครื่องรางของกิกี้ทั้งหลายเนี่ยออกไปหมดแล้ว แล้วทีมงานเขาก็ทำการขอโทษนะครับ ด้วยการชดเชยโทเค็นดูล่าให้กับทุกคนเป็นจำนวน 6 ชิ้นนะ นี่เลยนะครับสำหรับโทเค็นดูล่านะ ก็สำหรับโทเค็นดูล่าเนี่ยผมขอเตือนเพื่อนๆนิดนึง ใครที่ดองไว้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปใช้ด้วยนะ เพราะมันจะสามารถเก็บได้สูงสุดเพียงแค่ 10 อันเท่านั้นนะ แล้วก็จะมีเทคนิคเล็กน้อยครับ ใครที่อยากจะเก็บดองไว้ก่อน เพื่อที่จะเก็บไอ้เหรียญอันเนี้ยไว้ใช้ในด่านที่สูงขึ้นนะครับ มันก็มีเทคนิคอยู่นิดนึงเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวผมก็กดรับมาก่อนนะครับ อันนี้เลยรับมาเลยนะ 6 ชิ้น ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยถ้าลองมาดูในกระเป๋านะครับ มันจะเขียนอยู่ว่าเหลือเวลาอีก 7 วันก่อนที่อันเนี้ยมันจะหายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เต็มแบบผมอยากจะดองไว้ก่อนนะ เพื่อนๆก็ยังเหลือเวลาอีก 7 วันที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้เหรียญนะ เก็บดองไว้ก่อนได้ครับ รอวันท้ายๆเนี่ยค่อยมาใช้ 6 เหรียญที่เกินตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะสำหรับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าจะบริหารเหรียญไอ้นี่ยังไงนะ แต่สำหรับผมเนี่ยตอนนี้นะครับผมปลดด่านโลกเนี่ยมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มากวาดล้างกันสักหน่อยแล้วกัน ก็ชั้นที่ผมอยู่นะครับเปอร์เซ็นต์การ drop เครื่องรางเวทมนต์จะมีโอกาส drop สีรุ้งนะครับ เอ้ยเดี๋ยวมีสีรุ้งด้วยเหรอ อ๋อไม่มีตกใจผมอยู่ชั้น 25 นะ จะมีโอกาส drop สีแดงบวกนะครับ 14% แล้วก็สีแดงเนี่ยอยู่ที่ 30% นะ ก็มาเดี๋ยวเรากวาดล้างเลยครับ 6 ชิ้นไปเลย เดี๋ยวลองดูครับได้อะไรบ้างนะ นี่ครับมีของวาร่านะครับของน้องเรนย่าอุ้ย lilymay โคตรเด็ด อันนี้ lilymay ขั้นสุดนะ มีของเอรอนด้วยนะครับซิวิน่านะ โอเคก็มีเท่านี้นะไม่แย่นะไม่แย่ อ่ะเก็บมาครับ แล้วก็ต่อมาอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆควรรู้ไว้นะครับ ผมก็เคยบอกไปแล้วล่ะ แต่เผื่อใครลืมนะสำหรับใครที่เปิดตัวละครประจำซีซั่นมานะครับ เพื่อนๆอย่าลืม เวลาที่มันปลดชั้นใหม่เนี่ย เพื่อนๆสามารถไปซื้อเครื่องรางนะครับของตัวละครประจำซีซั่นขั้นสูงสุดได้เลยนะ โดยตัวละครที่สามารถซื้อได้ตอนนี้เนี่ยก็จะมีเป็น 1 คือดันลิงนะครับ 2 ซินแบด3นาร่าแล้วก็ 4 จะเป็นน้องเทซี่นะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองซื้อของซินแบดให้ดูแล้วกัน ให้เพื่อนๆกดมาที่หน้าต่างเครื่องรางนะครับ แล้วก็กดมาที่พ่อค้าเครื่องรางตรงมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ นี่เลย ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกล่องสีแดงนะครับมาขายเพิ่มนะ แต่มันจะใช้น้ำยาขวดแดงในการซื้อนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีน้ำยาขวดแดง สามารถใช้ขวดเหลืองนะครับ มาแลกในอัตรา 500 ขวดเหลืองต่อ 50 ขวดแดงได้นะครับ ที่ช่องนี้เลยนะ ซึ่งถ้าจะซื้อ 1 กล่องเนี่ยเอาง่ายๆ เพื่อนๆจะต้องเตรียมขวดเหลืองนะครับ 1,500 จะสามารถซื้อได้ 1 กล่องนะเดี๋ยวผมก็ซื้อของซินแบดเลยครับ นี่จะได้ของซินแบดขั้นสุดเลยนะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าใครที่เปิดตัวละครซีซั่นมาเนี่ย ระบบนี้มันก็ช่วยให้ตัวละครเนี่ยมันเก่งเร็วกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะเก่งเร็วกว่านิดนึง เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงถ้าปลดตันมันก็เก่งเท่ากันอยู่ดีนะครับ
でもしよう。
この刃で
อันนี้ก็โอ้เอร้อนผม
我が剣の道を。
ได้ปลดขั้นพอดีเลยนะ เฮ้ยได้ของตัวที่ไอ้นี่เยอะอยู่เลยเนี่ย
技術と計画、
โอเคก็สำหรับระบบเครื่องรางนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนละกัน
どちらもとて。
แล้วก็ต่อมาครับ มาถึงข้อมูลอีเวนต์ใหม่แล้วเพื่อนๆ กิจกรรมอีเวนต์ฮาโลวีนประจำปีนะครับ เอาจริงๆตอนแรกผมคิดอยู่นะ ว่ามันจะมีหรือว่าไม่มีนะครับ เพราะว่าทางเกมเนี่ยเขาได้ทำการอัปเดต patch เวอร์ชัน 1.2.2 ไปแล้ว แล้วในตัว patch เนี่ยมันก็ไม่ได้มีบอกอะไรเกี่ยวกับอีเวนต์เทศกาลนะครับ ซึ่งอีเวนต์เทศกาลเนี่ยเหมือนเขาจะมีการอัปเดตแยกมาเพื่อนๆ ก็สำหรับในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับ จะมาจากคุณชิปปี้ AFK นะสำหรับตรงนี้เนี่ย หน้าต่างนี้เขาบอกว่าจะเป็นอีเวนต์เทศกาลฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ที่จะมีเนื้อเรื่องพิเศษให้เราสามารถเก็บลูกเต๋านะครับ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆ และถ้าอ่านดูจากตรงนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็น กิจกรรมคล้ายๆแบบลูกเต๋าทอยเดินช่องมั้ง เหมือนเป็นมินิเกมนะครับ ตรงนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมฮาโลวีนเข้ามาแล้วกัน และของรางวัลหลักเนี่ยมันก็น่าจะเป็นในส่วนของ skin เพื่อนๆ ไหนว่าอ๋อนี่เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่เลยเพื่อนๆ ไอ้ที่มัน bug เครื่องรางครับ <laughs> มัน drop เครื่องรางตัวนี้มานะแต่ว่าตอนนี้เขาแก้ไปแล้วนะครับ ในส่วนของรางวัลหลักอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยก็น่าจะเป็นชุดของอีกอร์นะครับ ชุดนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เหมือนผมเห็นคนเขาคุยกันนะ บอกว่ามันจะมีชุด costume ฮาโลวีนของน้องเทซี่ด้วยนะครับ แต่ในส่วนน้องเทซี่เนี่ยมันยังไม่มีชุดหลุดออกมานะ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ที่มันไม่หลุดออกมาเนี่ยอาจจะเพราะเป็นชุด costume ที่เขาจะขายร้านหรือเปล่า ไม่ใช่ costume แจกในอีเวนต์เหมือนกับอีกอร์นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ฟังหูไว้หูนะ เพราะมันยังไม่ official นะครับ ไม่มีอะไร confirm ว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูด 100% นะ และอีกอย่างหนึ่งในส่วนของกิจกรรมนะครับ เผื่อใครที่ไม่ได้สังเกตนะ กิจกรรมเรียกปะทะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมปะทะซึ่งหน้า มันมีการ reset หน้ากิจกรรมด้วยครับ นั่นหมายความว่าถ้าดูทรงแล้วเนี่ย ผมว่ามันน่าจะ reset ทุกครั้งที่มีการจับคู่ใหม่นะครับ เท่ากับว่าไอ้ตั๋ว token season เนี่ยเราจะได้รับแบบคูณ 4 เลยนะเพื่อนๆ เพราะมันน่าจะมี 4 รอบต่อ1 season นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆเคลียร์กิจกรรมครบตรงนี้นะครับ ก็จะได้ตั๋วทั้งหมดขั้นต่ำนะ จะอยู่ที่ 5,600 ตั๋วเลยครับ 5,600 ตั๋วเลยนะ อันนี้คือเยอะมากนะครับ แล้วประเด็นคือ token season เนี่ย ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน เหมือนทีมงานเขาจะมีการอัปเดตด้วยนะครับ ว่าจะสามารถเก็บไว้ใช้ในซีซั่นถัดไปได้นะครับ เพราะถ้าลองคลิกมาอ่านตรงที่ข้อความตรงนี้เนี่ย มันไม่มีเขียนว่ามันจะถูกเอาออกหลังจากจบซีซั่นนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆ กับข่าวสารอัปเดตเกม AFK Journey นะครับ อ๋อใช่ แล้วก็อีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ย จากการคาดการณ์นะ มันน่าจะเข้าเซิร์ฟที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย ประมาณวันที่ 30 ตุลานะครับ ซึ่งมันก็ใกล้กับฮาโลวีนมากๆเลยนะ เรียกได้ว่าเข้ากับเทศกาลสุดๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้ว ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย